สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล คลิปนี้ก็จะมาเปิดเตาเพื่อเก็บถ่านใส่กระสอบ บรรจุเพื่อไปจำหน่ายหรือว่าขายครับ แล้วก็ในเนื้อหาของคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝาเตาใหม่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ชม หลังจากที่เอาดินออกเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมาพูดคุยเรื่องการเจาะฝาเตาว่าวิธีการเจาะ เราจะเจาะแบบไหนดี เมื่อเวลาเรานำไม้ใส่เตา ซึ่งมีปัญหามากเกี่ยวกับเวลาเราบรรจุไม้ใส่ถังเต็มถังแล้ว จะมีขั้นตอนการปิดฝาเตาก็คือจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเวลาเราวางฝาเตาลงไปกับท่อแกนกลางหรือว่าท่อเดี่ยวของเรานั้น จะมีการเอนเอียง หรือว่าจุดศูนย์กลางจะไม่ได้ ในส่วนนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำว่าการเจาะฝาถังนั้นควรเจาะแบบไหน เพื่อที่จะได้ง่ายขึ้น แล้วก็การเบี่ยงเบนหรือว่าศูนย์กลางนั้นให้น้อยที่สุด เพื่อเราจะปิดเตาให้ได้เร็วหรือว่าปิดง่ายขึ้น ครับ เดี๋ยวไปดูฝาเตากันก่อน ที่เราจะไปชมฝาเตาที่ทำรูปแบบใหม่ เราจะต้องนำดินนี้ออกก่อนครับ แล้วก็จะเปิดฝาเข็มขัดที่รัดกับฝาเตาไว้ออกก่อน ให้เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาชมอีกรอบครับ ไปชมฝาเตากันครับ นี่เลย จะเห็นเหล็กเส้นครับเนี่ย ผมได้นำมายึดไว้กับท่อแกนกลางนะ เพราะว่าอะไร ผมได้เจาะรูเป็นวงกลมครับ ทั้งๆที่ท่อแกนกลางของเราเป็นเหลี่ยมใช่ไหม ทำไมถึงเจาะรูเป็นกลม เพราะว่าเมื่อเวลาเรานำไม้ใส่เตานั้น ท่อแกนกลางของเราต้องเอียงไปแน่นอนสำหรับผู้ที่ไม่ได้ยึดท่อแกนกลางกับก้นเตานะ เอาในส่วนของผู้ที่ถอดประกอบท่อแกนกลางในหัวข้อนี้ก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดเตาให้ชมก่อนนะว่า วงกลมนี้เป็นอย่างไร นี่กรณีที่ผมพูดก็คือเนี่ย เวลาเราจะปิดเตา เราก็ใช้เหล็กเนี่ยทับลงไปก่อน เพื่ออะไรเพื่อจะยึดดินเหนียวใส่กับเตาของเราหรือว่าฝาเตาของเราให้ดีนะ ถ้าเราไม่ใช้เหล็กนี่แรงดันอะไรต่างๆ ก็จะดันขึ้นมา แล้วก็จะทำให้มีรูนะ เวลา ไม้จะคายแก๊สหรือว่ามีแรงดันมากๆก็จะแตก ในส่วนนี้ก็จะไม่มีปัญหาเลยสำหรับของผมเพราะว่าเรามีเหล็กเส้นเสริมใยไว้นะอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยอีกประโยชน์หนึ่งครับ
แล้วก็ขอเพิ่มเติมเข้ามาอีกนิดนึงก็คือ ใต้ฝาเตาของเราจะต้องมีบ่าด้วยครับนะเพราะว่าถ้าเราไม่สร้างบ่า หรือว่าไม่มีการซีลดินเหนียวรองรับเมื่อเราเวลาปิดฝาเตา ก็จะเป็นรูโบเฉพาะ ถ้าเราปิดข้างบนก็ไม่อยู่ครับเราต้องมีบ่ารองรับข้างล่าง บ่ารองรับข้างล่างนี้ผมก็ทำพิเศษก็คือเราไม่ต้องเชื่อมเลยนะ เผื่ออะไรเผื่อไว้ว่า เวลาฝาเตาของเรา ชำรุดมีการ นูนขึ้นหรือว่าโค้ง ลงหรือว่าแอ่นลง ก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง บ่าเรา ลดตัวลง เพราะว่าเราสามารถเคลื่อนขึ้นลงได้ตาม ฝาเตาของเราที่ชำรุดครับ นะอันนี้ขอฝากไว้ด้วยว่าสิ่งสำคัญเราไม่ต้องเชื่อมเลยตัวนี้ ก็จะฝากไว้
เหล็ก อ่ะเดี๋ยวต่อไปผมก็จะเปิดเตาก่อน ไม่รู้เปิดง่ายไหมโอ้โหแน่น เดี๋ยวผมจะหาค้อน เคาะออกก่อนนะ เปิดง่ายครับเคาะ 2-3 รอบก็เคาะออกแล้ว เนี่ย มือเดียว โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวคุยเรื่องฝาเตาก่อนเห็นไหม เนี่ยเวลาเราปิดเตาใช่ไหม เนี่ย ศูนย์กลางของเราก็จะเอียงได้นะเราก็จะปิดได้ถนัดกว่า เนี่ย ลักษณะการปิดนะเวลาเราปิดลงไปถ้าเราเจาะเป็นเหลี่ยม ก็จะมีปัญหา เดี๋ยวเหล็กนี้ออกก่อนเนี่ย ถ้าเป็นเหลี่ยมก็จะมีปัญหาเพราะว่า เราเจาะตามเหลี่ยมนี้เราก็ต้องใส่ลงไปให้ตรงเหลี่ยม แต่ในเมื่อศูนย์กลางของท่อแกนกลางของเราเอียงไปแล้ว เราก็จะต้องฝาเตานี้ก็จะล้นมาเอียงมาแบบนี้ครับเนี่ยอันนี้คือประสบการณ์ แต่ถ้าเราใส่กลมแบบนี้เราก็สามารถ ปรับได้ โยกซ้ายโยกขวาได้อันนี้ก็คือข้อดี เนี่ย ผมก็เลยให้แนะนำว่า เวลาเราทำฝาเตานะ เนี่ยเจาะฝาถังเนี่ย ให้ทำวงกลมอันนี้5 นิ้วนะ อันนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง5นิ้วเป็นท่อ5นิ้วแต่ว่า ตัวนี้4นิ้ว เนี่ยข้อดีแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวหรือว่า FC ไม่ต้องกลัวว่ารูโบของเรานี้จะมีปัญหานะใหญ่เกินไปเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเราใช้ดินเหนียว อุดหรือยานะ เนี่ยยาแนวซีนแนว ดีอยู่แล้วครับนะเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยนะ เนี่ย ผมจะทำแบบนี้มาตลอดเลยเนี่ย ท่อแกนกลางเป็นเหลี่ยม แต่ฝาเตาเจาะวงกลม5นิ้วท่อแกนกลาง4นิ้ว นะโอเค เดี๋ยวเราไปชมถ่านกัน โอ้ ถ่านของเราเดี๋ยวผม เอาขาตั้งกล้องมาติดก่อนนะ มาแล้ว กระสอบก็3ใบนะ ก็จะเตรียมมาเหมือนเดิม ทุกรอบ ก็จะเก็บถ่านไปด้วยคุยไปด้วย ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนอะไรก็ถามมาเกี่ยวกับเรื่องเผาถ่านนะ คุยมาได้เลย ถามมา ว่าจะเผายังไงหรือว่า จะได้สำเร็จกันทุกๆคน เริ่มชมถ่านกันเลยนะ อันนี้สีครับ คิดดู <laughs> อันนี้สีนะเฉพาะสีก็ยังเป็นถ่านครับนี่ สีของฝาเตาครับ เนี่ยกลายเป็นถ่านนะ มหัศจรรย์ไหมเตาเรา เตาเผาถ่านไร้ควันเนี่ย มันต้อง เรียกชื่อใหม่แล้วผมว่า เผาอะไรก็ได้ให้เป็นถ่านเนี่ยถ่านหมดเลยเตา โอเคเราไปชมไม้กัน หรือว่าไปชมถ่านนะขอโทษที อ้าว เนี่ย อันนี้ถ่านไม้มะขามนะ เห็นไหม ถ้า ประมาณสัก3นิ้ว นะก็จะเป็นแท่งแบบนี้ เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่าเวลา เอาไม้ใส่เตานะ ก็ขอให้เล็กๆหน่อย เพราะว่าหนึ่ง ถ่านที่ออกมาก็จะเป็นแท่งสวยงาม 2ก็จะเผาง่าย 3การคายแก๊สของไม้ก็จะเสถียรแล้วก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ การวูบดับๆนะเนี่ยตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยว่า ขนาดของไม้นี่สำคัญเลย เวลาเราจะใส่เข้าไปในเตา เวลาเราจะเผาแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าไม้ใหญ่อะเราอย่าไปนึกเลยนะอย่าไปนึกถึงเลยไม่ต้องใส่เลยครับ ที่ผมทำคลิปบ่อยๆไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ก็เพราะว่า เป็นประสบการณ์นะ เป็นประสบการณ์แล้วก็จะหาความรู้เท่านั้นแต่เมื่อได้รับ ประสบการณ์แล้วความรู้แล้วก็จะมาบอกกับท่านผู้ชมแล้วก็ FC แบบนี้แหละอันนี้ก็คือสิ่งไหนที่ ผ่านพบมาสิ่งไหนที่ประสบมา อันไหนที่ดีอันไหนไม่ดีก็จะบอกไว้ เพื่อที่จะเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่จะทำ หรือว่าคิดจะทำแบบนี้ เราก็ตัดปัญหาเลยหรือไม่ต้องทำนะแบบนี้ ที่ผมทำขึ้นมา เนี่ยเห็นไหม ไม้ถ้าเกิดไม่เกิน4 นิ้วนะเนี่ยก็จะสวยงามเป็นแท่งครับ เนี่ย ไม้นะครับไหม้หมดเลยนะแล้วก็น้ำหนักดีด้วย เนี่ยยิ่งเล็ก ยิ่งเล็กยิ่งเป็นแท่ง เนี่ย ครับเนี่ย นะ นี่ขอบอกไว้ แล้วไม้ อะไรอ่ะ เนี่ยไม้ที่เป็นตาเป็นอะไรก็ยังเป็นแท่งสวยงามเหมือนเดิมเป็นกิ่งเป็นอะไรนะ เนี่ย เหมาะที่สุดก็อย่างที่ผมบอกไว้ ต่อมามาดูไม้ พระเอกของเรา ก็คือ ไม้แปรรูปเห็นไหมนี่ เนี่ย เนื้อเขาก็จะแกร่งมาก เห็นไหม นี่ เนี่ย แข็ง ดูเนี่ย เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งเลย สวยงามมากครับเนี่ยเห็นไหม อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บถ่านให้หมดก่อน นะเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีว่า เตาครั้งนี้จะได้กี่กระสอบนะแล้วก็ท้ายคลิปเราค่อยมาพูดกันอีกครั้งนะครับ ครับ สรุปเก็บถ่านกันก็ ครั้งนี้ก็ได้เยอะมากเลยครับ อันนี้กระสอบที่4นะเกือบจะเต็มเลย นะ ส่วนอีก2กระสอบอยู่ข้างนอกครับ ผมมัดเรียบร้อยแล้วผมก็ลืม ว่าผมจะ เก็บถ่านเสร็จก็ว่าจะให้ชมแต่ มัดปากแล้วก็ยกไปข้างนอกแล้วเรียบร้อย อันนี้กระสอบที่4เหลืออีกนิดเดียว ถือว่าการเผาครั้งเนี้ยหรือว่าการนำไม้ใส่เตาครั้งนี้ประสบผลสำเร็จอย่างมากเลยว่า ได้ถ่านเยอะ ปัจจัยอย่างหนึ่งก็ จะบอกเทคนิคก็คือเมื่อเวลา เรานำไม้มาเผา หรือว่านำไม้ใส่เตาเนี่ย เราจะต้องคัดสรรไม้ก็คือ เป็นไม้ที่แห้งนะ ไม้ที่แห้งสนิท ตัวนั้นจะเป็นปัจจัยมากเลยเพราะว่าอะไรไม้แห้งสนิทนั้นเมื่อเวลาเราเผาเป็นถ่านแล้ว การหดตัวหรือว่ายุบตัวนั้นจะน้อยกว่าไม้สดไม้หมาดครับอันนี้คือข้อสำคัญข้อเท็จจริง จากประสบการณ์ที่เผามา ตัวนี้รับรองการันตีได้เลยว่าเป็นผลแน่นอนครับ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเวลาเราใส่ไม้แต่ละครั้ง ช่องว่างต่างๆเราพยายามใส่ให้หมด อย่าให้เหลือ สิ่งที่ยัดเข้าไปได้ก็ยัดครับ นะ ช่องว่างเล็กๆก็ใส่เข้าไปอัดแน่นเข้าไป ใช้เวลาหน่อยก็ไม่เป็นไรใจเย็นๆ แต่ละเตาเนี่ยการใส่ไม้เนี่ยผมจะพิถีพิถันมากเป็นวันเลย นะ อย่างน้อยๆบางทีเสร็จตั้งแต่เช้านำไม้ใส่เตาก็จะเสร็จอยู่ประมาณ บ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นนะแบบนี้ พอบ่ายสี่โมงเย็น เราก็อบเตาต่อเลยจนถึงค่ำคืน และตอนเช้าเราก็เผาอันนี้คือ ความสำเร็จ เราไม่ต้องรีบ ถ้าเรารีบ เผาเราเหนื่อยมากๆเลยไหนจะ บางครั้งถ้าเราไม่ได้เตรียมไม้เตรียมอะไรนี่เรายิ่งเหนื่อยมากทั้งเลื่อยไม้ด้วยทั้งย่อยไม้ด้วยทั้งผ่าไม้ด้วยแล้วนำไม้ใส่เตาอีกปิดเตาแล้วมาเผาอีกรับรอง ส่วนนี้ผมก็ไม่อยากจะแนะนำให้ทำครับเพราะว่าหักโหมเกินไป ผมเคยทำมาแล้วไม่ไหว บางครั้งก็เกือบจะเป็นลม นะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูก้นเตาหรือว่า เตา F5E ของเราเพื่อจะสำรวจว่าเมื่อเราเผาไป34ครั้งแล้วจะเป็นอย่างไร สำหรับในท่อแกนกลางนั้น อันนี้10ครั้งครับท่อใหม่ของเรา ผ่านทะลุฉุยไปเลยนะ10ครั้งแล้วครับจากสถิติ เดี๋ยวผมจะยกเตานี้ขึ้นก่อนแล้วค่อยไปชมก้นเตาแล้วก็ เตา F5E กันว่าทำไมผมจึงจะต้องสร้างใหม่ เป็นแนวตั้งเพราะเหตุผลอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันครับ โอ้ โห โอ้ ยกเตาการยกเตาแต่ละครั้งเมื่อก่อนนั้นเตาของผมจะเบามากเลย เพราะว่าอะไร แผ่นเหล็กตัวเนี้ยจะใช้เหล็กบางแต่เดี๋ยวนี้ผมใช้เหล็ก5 มิลครับ แทบไม่น่าเชื่อครับว่า เตานี้ เราเผาไปแล้ว34ครั้งก้นเตาของเราก็ยังนิ่งเหมือนเดิม เนี่ยเห็นนะ อันนี้คือกระบวนการหรือว่าวิธีทำการเผาว่า เป็นอย่างไรแล้วก็ ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ประสบผลสำเร็จมากครับ จากแนวทางที่ผมทำมานะพึงพอใจมาก ตัวนี้โอ้ยรอด ปลอดภัยสบายมากเลยครับตัวนี้ มาดูเตา สภาพเตา F5E ก็อย่างที่ผมบอกครับตัวนี้จะมีปัญหา เนี่ยเห็นไหม หลังจากที่ผม ทำความสะอาดแล้วก็ ดึงเตาคราวที่แล้วออกมานะเอาออกมาห่างๆ ก็ยังยุบเข้าไปอีกเหมือนเดิมอันนี้คือจุด ที่จะแก้ไข ในส่วนด้านข้างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็พังไปตามกาลเวลาของเขา ถือว่า34ครั้งคุ้มค่า กับการสร้างเตา F5E ชนิดนี้หรือว่าสร้างด้วยถังน้ำยาแอร์เก่าครับ นี่ครับ เวลาเราจะ ทำการ ตั้งเตาต่อไปเราก็ทำความสะอาดง่ายครับนะเนี่ย เราเพียงแต่ เนี่ย เอาขี้เถ้านี้ออกก็พอนะครับ แล้วก็ยกตะแกรงขึ้น เนี่ยตะแกรงเรายกขึ้นยกเข้ายกออกได้นี่นะ เนี่ย เห็นนะ เนี่ยครับ หลังจากนั้นเราก็ ทำความสะอาดเถ้าถ่านเราได้เลยนี่ เนี่ยใช้มือก็ได้ครับ เนี่ย เท่านี้ อ่ะ เดี๋ยวผมตั้งท่าดีๆก่อน อ่ะเนี่ย หน้าเตาของเรานะตรงนี้ ก็จะได้ดูรูปร่างของหน้าตาของเตาไปด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลา FC จะสร้างหรือว่าท่านผู้ชมสนใจที่จะสร้าง เพราะว่าเตาชนิดนี้น่ะคุ้มมากครับเวลาสร้างแล้วก็ใช้ได้นาน การลงทุนก็ไม่มากถึงแม้ว่าปัจจุบันถังน้ำยาแอร์ได้ขึ้นมาอีก50 บาท กลายเป็นใบละ100ก็ไม่มีปัญหาอะไร ถือว่าคุ้มค่าครับนี่เสร็จแล้ว เนี่ยการประกอบก็นำตะแกรงเข้าไป นี่เห็นไหมสภาพตะแกรง ครับเห็นไหมเนี่ยเวลาโดนความร้อนครับ โอ้มือผมมือเดียวนะ เอาค้างไว้นี่ก่อนก็ได้ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็ทำงานก็ไม่ค่อยสะดวก เนี่ยเหล็กเห็นไหม เมื่อโดนความร้อนครับ เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปหมดเลย อันนี้แหละ ที่ผมบอกไว้ว่า ถ้าเรายิ่งใช้พัดลมนะโอ้ยไม่ต้องห่วงเลย กระจุยกระจายขาดหมด ผมถึงยกเลิกการใช้พัดลมมาเลยตั้งแต่บัดนั้น ทุกวันนี้ผมสบายมาก ไม่ต้องห่วงเรื่องการเผาถ่านเลย เกี่ยวกับการใช้พัดลม ยกเลิกไปเลย ไม่ต้องทำครับ พัดลมนะผมขอแนะนำลองฝึกทำดูทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ประสบการณ์ มี FC บางคนที่ทำสำเร็จ หรือว่า ไม่ใช้พัดลมน่ะมีเยอะครับ คุยให้ผมฟังว่าโอ้ไม่จำเป็นต้องใช้พัดลมก็ได้นะครับ ตัวนี้การันตีได้จาก FC ที่บอกมาครับนะ ครับอ่ะ คลิปนี้ก็คงจะ ปิดคลิปไว้เท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใด มีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่าจะชี้แนะติชม ก็เขียนไว้ในช่องคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทักทายมา หรือว่าจะเพิ่มเนื้อหาสาระเข้าไป ก็เขียนมาอยากจะให้ทำคลิปแนวไหนแบบไหน เรื่องเตาเผาถ่านไร้ควันก็ บอกมาครับ พูดคุยกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจท้ายคลิปนี้ขอกลับสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ